พักผ่อนนะคะ กินอาหารแป๊บนึง ก่อนจะเล่นต่อนะคะ นี่ก็เล่นสไลเดอร์ แล้วก็มีเล่นสกีนะคะวันนี้
Johannes?
มาเติมพลังก่อนเติมพลังก่อน
No! You serious right now?
โอ้ยภาษาอังกฤษ
Are you serious, serious right now?
มันจะ serious ไหมนะ
Sitter fin nå.
โอ้ย
Sitter skikkelig inne for her.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหอม วะ
Ah, lang.
เห็นบ่เห็นมาทุกคนบ่
Er det passelig? Super.
มาม่านะคะ มาม่า ต้มน้ำซุปมาเรียบร้อย
Mamma?
ฮะ
Hæ?
ก็นดละทีนี้
Jeg vet ikke sånn nudler.
ยะ
Mamma! Det, du sa det som, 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 som Johannes til mamma, du sier alltid.
Sånn, og så da har du
Like, are you serious, serious, serious right now?
ja. Serious, serious day now.
Are you serious right now?
นี่เลยโยเนส vær så god. Og så har du boller oppi.
Hæ.
Åpne, hjelp meg.
Du ødela lokket.
อ๋อนี่ไงลูกชิ้นแชมป์เอาไหม
มีไม่เงียบ
ลูกชิ้นแชมป์นะคะลูกชิ้น
เต็มที่แล้ว
Kan jeg si noe?
แชมป์
Kan jeg få sånn
Vil du ha boller? Kjøttboller og egg.
Mamma!
นี่ไข่อีกหนึ่งฟองนะคะ
Kan jeg få
เติมพลังเต็มที่โยเนส vær så god. บราอร่อยไหมอร่อยไหมได้กันจ้ะ ได้ดิ
Uh-oh.
มาถ้าบอลละ first letter spisa nudler. อืมเองจ้ะ
Mm.
อร่อย ลูกชิ้นแชมป์
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
อือฮึ
อืมแซ่บหลาย มักกินของแซ่บเพิ่นเล่นนวลๆเล่นไม่เมื่อยกินฮ้อนๆตัวคันแบกมาหลายอย่างอืมสุดยอดว้านี่อย่างนี้เลยโอ้น้ำน้ำน้ำกินมาม่า <laughs> กินมาม่ากลางหิมะนะคะ อืม อร่อย
Makaroni.
มาแล้วสองคนได้คิวแล้ว
Eller makaronisuppa.
อร่อยอร่อยดูสิ
Om en
ดูสิกินโชว์สิ <laughs> แม่ลูกกินโชว์สิอืม
Makaronisuppa.
มักกะโรนีซุปปะสุดยอดสุดยอด
แม่ใส่ผักแทน
โอ้ นี่เห็นไหม อาหารมีประโยชน์ น้ำน้ำนี่กินมาม่ากะกินมาม่ากลางหิมะนะคะ นี่เลยบรรยากาศกินมาม่า
Makaronisuppa.
อร่อยไหมยอเนสอร่อยไหมลืมเอาซอนมาลืมเอาซอนมาแม่ก็สกิน ลูกชิ้นตัวเอาว่าลูกชิ้น
Du ødelegger
ยาดะนะลูกชิ้น
ทุกปันนี้ก็ครบแล้วทั้งหมูกระดูกหมูทั้ง
อืม
โอ้นั่งแล้วเห็นไหมเริ่มนั่นแล้ว
Makaronisuppa.
อืม
Kan boka se.
แล้วทูบันไลอ่ะอยู่จ้ะฮะ
Johannes โมมาขนมชั้นเลย
เห็นบอกบ่มักบ่มัก
อู้
พี่เอาเค้กมาอยู่
เนี่ยอันนี้ก็เค้กแล้วเนี่ย ข้างๆ
อืม
ขนมชั้นป้านัน
บ่มัก
Ferdig.
บ้านนี้บ่มักขนมชั้นทำจน
ภาษาภาษาดูดิปามโมแค่นะ
ทางสั้นพี่สิสั่งมาพี่สั่งพี่ก็กินผู้เดียว อันนี้ที่เราที่โยนเนี่ยมักกินของแพง
แต่ว่ามัน
อืมเห็นไหม Kan du få etterpå sånn? Ja. อืมลูกชิ้นอันสุดท้ายละ น้ำซุปกินตาม
Mamma.
กินน้ำซุปตามนะคะวันนี้
Mamma. Det var det.
น้ำซุปตามลูกชิ้น อืม <laughs> เป่าเป่าใส่ใส่แว่นตาของดำปิด เอาน้ำซุป นี่อันนี้เราก็มาปิกนิกกันนะคะ เล่นหิมะกันแม่ลูกอ่อน นี่ก็
ไม่ไม่อ่อนละ
ไม่อ่อนแล้วใช่ไหมแม่ลูกแก่แล้วใช่ไหม
อืม
นี่เราก็มีการกินอาหารนิดหน่อยเนี่ย
จะเป็นวัยทีน
กินมาม่ากินน้ำซุปร้อนๆนะคะ
เอจ
อากาศเย็นๆตอนนี้ก็วันนี้ลบเจ็ดนะคะเมื่อเช้าลบสิบสามตอนนี้ลดลงมาเรื่อยๆ เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆมาให้ดูอีกนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ คลิปเล่นหิมะนะคะที่นอร์เวย์ บ๊ายบาย Spiser du litt igjen?
Ferdig. Nå er jeg ferdig.
แม่เสนอออกไปได้แล้วส่วนที่สนุกคา
Nei! Det kan være tiss! Du må ikke ta gule, da er det tiss. Det er tiss. Gule snø er tiss.
บอกว่าให้เอาเออเนอ
Så gul
เอาใส่คาเกากิน
Ja, gul er Gule snø er tiss. <laughs> Tulla. <laughs> Ei.
Kan Martin, har du kaka samma Johannes? Vill du ha?
Kaka.
Ta ja.
Hva er det?
Kaka?
ท่านทำค่ะกะ
Eh, vad heter Jordbær.
Men har ikke sånne type?
เจ้าเอา
Jordbærkaka?
Nei.
เดี๋ยวเอารถไปจอดอยู่หน้าอัน นั้นปั๊มน้ำมันแถวทางเฮือนเจ้า
Jeg vil gå på, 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 på.
แล้วก็นั่งไปน้ำกัน
มาแล้ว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  Bra! Er du der?
Jeg går på en annen akebrett. Kan jeg gå på en annen akebrett?